สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปินที่ VST ECS ประเทศไทยกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Technology ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้ปริ้นมี 20 วิธีป้องกันง่ายๆ จากการโจมตีทางมือถือ ไม่ให้โดนแฮ็กขโมยข้อมูล เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานสมาร์ทโฟนในยุคนี้มาฝากทุกท่านกันค่ะ วิธีแรก อย่าเปิด Auto Join สำหรับ Wi-Fi สาธารณะต่างๆ หรือ network ที่ไม่คุ้นเคย เช่น True Wi-Fi dtac Wi-Fi หรือ AIS Wi-Fi เป็นต้น ถ้าหากเปิด Auto Join เอาไว้ มือถือของเราจะพยายามค้นหาพวก Wi-Fi ชื่อที่เราเคยเชื่อมต่อ แล้วพยายามเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติ ดังนั้น ถ้าพวกแฮกเกอร์มีการปล่อย Wi-Fi ปลอมออกมาล่อ มือถือเราจะเชื่อมต่อแล้วถูกขโมยข้อมูลผ่านระบบ Man in the Middle โดยอัตโนมัติ 2. พยายามปิด Wi-Fi เมื่อไม่ใช้งาน หรือไม่มีความจำเป็นต้องใช้ 3. ไม่ควรส่งข้อมูลต่างๆ ที่สำคัญหรือ Sensitive ผ่านการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ไม่น่าเชื่อถือ เช่น ข้อมูล User Password หรือเลขบัตรเครดิต รวมถึงตัวเลขหลังบัตรเป็นต้น 4. ดาวน์โหลดและใช้งานแอปจาก store ทางการเท่านั้น เช่น App Store หรือ Google Play Store เป็นต้น ถ้าไม่มีความจำเป็น อย่าติดตั้งแอปจากไฟล์ .apk หรือ .ipa ที่ได้มาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ 5. ก่อนดาวน์โหลดหรือติดตั้งแอป อ่านคำอธิบาย อ่านรีวิวของแอปนั้นๆก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอปที่หน้าตาไม่คุ้น รวมถึงผู้พัฒนาที่ไม่รู้จักมาก่อน อ่านให้ดีก่อนว่ามันมีข้อจำกัดตรงไหนบ้าง มีรีวิวในเชิงลบมากน้อยแค่ไหน และรีวิวเขาพูดถึงแอปนี้ว่าอย่างไร 6. อัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้อัปเดตตัว Security Patch ล่าสุดของแอปนั้นๆด้วย 7. หากแอปนั้นๆ ไม่ได้รับการ support จาก Store อย่างเป็นทางการแล้ว ให้ลบออกจากเครื่องซะ 8. อย่าให้สิทธิ์ Administrator หรือสิทธิพิเศษที่เข้าถึงข้อมูลต่างๆ กับแอปง่ายๆ เรื่องนี้อยากให้คิดในแง่ร้ายเอาไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย 9. ระวังพวกโฆษณา แบนเนอร์ การแจกของรางวัล และการประกวดการแข่งขันต่างๆ ที่ดูแล้วดีเกินจริง เพราะมันมักจะนำไปสู่phishing site ที่ดูเผินๆ เหมือนจะถูกกฎหมาย 10. อยากให้ใส่ใจและสังเกต URL ให้ดีว่า URL ที่กำลังจะเข้านั้น ถูกต้องอย่างที่มันควรจะเป็นหรือไม่ อาจจะเป็นเรื่องที่เสียเวลาหน่อย แต่เชื่อเถอะว่าคุ้มค่าเสียเวลา และเพิ่มความมั่นใจในการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยขึ้นแน่ ๆ 11. อย่าพยายามบันทึกข้อมูลการล็อกอิน เช่น User และ Password เมื่อต้องใช้งานเบราว์เซอร์ เพราะมีสิทธิ์ถูกแฮ็ก ขโมย หรืออาจโดน hijack ด้วยการแอบเข้ามาใช้งานเครื่องแทนได้ 12. ปิดระบบ Auto Pairing เพื่อป้องกันการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ หรือเครื่องอื่น ๆ ที่ไม่พึงประสงค์ 13. ปิดบลูทูธเมื่อไม่ใช้งาน 14. อย่าไว้ใจข้อความที่พยายามจะให้คุณเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลใด ๆ ทั้งสิ้น 15. ให้ระวังกลยุทธ์ล่อลวงแบบเดียวกับที่ใช้งานในแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Facebook Messenger Instagram เป็นต้น 16. ปฏิบัติแบบเดียวกับที่คุณควรทำกับการใช้งานอีเมล นั่นก็คือคิดให้มากๆ ก่อนจะคลิกเข้าลิงก์ใดๆเสมอ 17. อย่าพยายามตอบกลับคำขอข้อมูลทางการเงินส่วนบุคคล ทั้งทางโทรศัพท์และอีเมล ถ้าเกิดคุณสงสัยจริงๆ ให้โทรติดต่อตรงกลับไปยังธนาคาร หรือสถาบันการเงินนั้นๆแทน โดยใช้หมายเลขที่ปรากฏอยู่หลังบัตร ATM บัตรเครดิต หรือเอกสารแจ้งค่าใช้จ่ายรายเดือน 18. อย่าคลิกลิงก์ในอีเมลเชิงพาณิชย์ ที่ไม่ได้มีการร้องขอให้ทำการคลิก หรือจำเป็นต้องคลิก 19. จะพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลทางบัญชี ก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนเริ่มต้นโทรไปก่อน และที่สำคัญให้คุยเฉพาะกับผู้รับสายที่เป็นบุคคลเท่านั้น หลีกเลี่ยงการพูดคุยกับระบบ และวิธีสุดท้ายค่ะ ติดตั้งซอฟต์แวร์ที่สามารถบอกคุณได้ว่า คุณอยู่ในเว็บไซต์ที่ปลอดภัยหรือเว็บปลอม เพียงปฏิบัติตามวิธีป้องกันทั้ง 20 ข้อนี้ เชื่อว่าคุณสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้อย่างปลอดภัย และสามารถป้องกันการโจมตีทางมือถือได้ ไม่ถูกขโมยข้อมูลสำคัญ ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายในระดับที่คุณคาดไม่ถึง ขอให้มีสติทุกครั้งเมื่อได้รับการติดต่อที่ดูไม่น่าไว้วางใจ และในคลิปต่อไปอย่าลืมรอติดตามรับชมเทคโนโลยีทันสมัยน่าสนใจอื่นๆ ได้อีกในรายการ Technology ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วพบกันค่ะ